ทุกคนคะวันนี้ค่ะแอลจะพาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่ที่อยู่ระหว่างอยุธยาแล้วก็กรุงเทพ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มาเที่ยวอยุธยาค่ะขากลับต้องไม่พลาดนะคะ กับคาเฟ่นี้ค่ะ ชื่อว่า ทุกคนคือถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาแบบตรงหน้าร้านนะคะเขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเมนูนะคะของร้านเขียนไว้เลย ซึ่งเมนูพรีเมียมเขาจะอยู่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขา no smoking แล้วก็พาน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงมาไม่ได้ ที่นี่นะคะเขาจะมีจุดซื้อคูปองด้วย ซึ่งจุดซื้อคูปองอ่ะอันนี้ไม่ใช่คูปองค่าเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าเราจ่ายเงิน 80 บาทเนี่ยถือว่าสามารถเป็นค่าเครื่องดื่มได้ แล้วก็ส่วนต่างนะคะ เราก็จะเข้าไปจ่ายเพิ่มเติมข้างใน แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขามีบริการให้เช่าชุดด้วย ใครที่อยากจะแบบเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริง ๆ ต้องมาค่ะ นี่เลยที่บริการเช่าชุดของเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตอนนี้นะคะอยู่ๆฝนก็ตกค่ะ แต่ว่าก็เมื่อกี้ที่แอลบอกนะคะ ที่เช่าชุดจะอยู่ตรงนี้ติดต่อด้านในเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้แอลพาเข้าไปดูบรรยากาศแบบข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแอลก็เข้ามาหลบฝนด้านในนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งนะคะ หลากหลายแบบค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ขนมนะคะให้ทุกคนเลือกด้วยค่ะ ทุกคนเอาพาทุกคนเข้ามาด้านในแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาจะพาทุกคนค่ะ ไปดูสวนรอบๆ ซึ่งที่เนี่ยพื้นที่เยอะมากแล้วก็มีให้ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เข้ามาทางด้านหลังของแอลก่อนเลย ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนเราเลยกางร่มนะคะ ด้านหลังของแอลเห็นไหมเป็นต้นไม้อะสวยอะเนี่ยเรียงยาวไปนะคะ จนถึงทางเข้าตัวคาเฟ่นะคะ ซึ่งสามารถเดินขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นไปชั้น2ได้ด้วยแหละ แล้วก็มองลงมาข้างล่างนะคะ แล้วแบบมันยังมีมุมตรงนี้ด้วยนะทุกคน คือแบบเห็นปะ คือมันยาวไปเลยอะ เรียงยาวไปเลยแล้วเขาก็มีแบบพวกวัฒนธรรมนะคะ ของญี่ปุ่นอะอยู่ในนี้ อย่างเช่นปลาเห็นปะคะ เขาจัดทุกอย่างเป็นแบบญี่ปุ่นนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาพาทุกคนมาดูด้านนี้นะคะ พามาตรงนี้นิดนึง มันสวยมากลองดูดิเราถ่ายรูปมุมนี้นะคะ แล้วก็มุมนู้นนะที่ทุกคนได้ยินเสียงตอนแอลพูดนะคะ เขากำลังต่อเติมอยู่ ซึ่งแอลคิดว่าเดี๋ยวเขาจะทำเพิ่มพื้นที่เขาเยอะมากจริงๆทุกคน แล้วก็มีที่ให้นั่งมีที่ให้เลือกเยอะจริงๆ ห้องน้ำเขาก็อย่างน่ารักเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็มีโซนนี้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเว้ยเอาพาทุกคนมาสวนญี่ปุ่น โอ้ยถึงญี่ปุ่นแล้ว <laughs> เอาชอบอันนี้อ่ะ อันนี้มันน่ารักมากเลย น่ารักมากเลย อ่านว่าอะไรไม่รู้เอาอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก คือเห็นว่าทุกคนมันแบบพื้นที่เยอะมาก เราสามารถแบบ เลือกนั่งได้เลยอ่ะ และที่แอลพาไปนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศแค่แบบส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่อยุธยานะคะเราก็กำลังจะกลับเข้ากรุงเทพค่ะ อย่าลืมแวะมาที่คาเฟ่นี้นะคะ กับคาเฟ่ Moso Yodia นะคะ ที่นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆ เหมือนไปญี่ปุ่นเลยค่ะ